Room Check Up สวัสดีครับ ก็ ตอนนี้ วันที่ 25 นะครับ 25 มกราคมนะครับ 64 นะครับ เวลาก็ประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการหมู่บ้านนะครับที่หนึ่งนะครับ แถวแถวศรีราชานะครับ ผมมาทำอะไรดึกๆแบบนี้นะครับ ก็คือว่า ลูกค้านะครับเพิ่งกลับจากที่ทำงาน แล้วก็ กลับเข้ามาที่บ้านด้วยความตกใจนะครับ เจอน้ำรั่วซึมนะครับ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เป็นการรั่วซึม ที่มีอยู่ที่บน ฝ้าเพดานของชั้นหนึ่งและ พื้น ของห้องนอน ชั้นบนทั้งหมดนะครับ ลูกค้าได้ติดต่อกลับมาครับ ว่ามีน้ำรั่วซึมแบบนี้จะแก้ไขยังไง ควรต้องทำแบบไหนนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ตรวจบ้านกับ Room Check Up ไว้เมื่อปี 2516 นะครับ ประมาณช่วงมีนานะครับ ตอนนี้ 2521 ก็ ประมาณเกือบเกือบ 5 ปี แล้วนะครับ ผมเอง นิ่งนอนใจ ดูปัญหานี้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าความเสียหาย มีมากแค่ไหน นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ วิ่งเข้ามาดูงานให้ลูกค้านะครับ ที่เป็นลูกค้าเก่าเนาะ ก็ เผื่อว่า งานที่มันมีการรั่วซึมนะครับ มันเป็นปัญหาใหญ่ เกี่ยวกับเรื่องไฟรั่วด้วย เพราะว่าเห็นจากภาพแล้วนะครับ น้ำ รั่วซึมลงมาเยอะพอสมควร นะครับ ตอนนี้รอเจ้าของบ้านอยู่ครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวๆหน้าบ้านละ เดี๋ยวรอเจ้าของบ้านให้สัญญาณนะครับ เขาออกไปด้านนอก แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่า อะไรที่มันรั่วซึม ไม่แน่ใจว่าจะหาเจอหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวลองเข้าไปดูให้ลูกค้านะครับ ครับก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เจ้าของบ้านนะครับ ได้ดำเนินการไว้ก่อนหน้านี้ก็คือว่า สับเบรกเกอร์ main ลงนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือควรที่จะต้องตัดระบบไฟในบ้านก่อนนะครับ ถ้ามีการรั่วซึมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะทำหลาย ๆ อย่างกันนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือว่าเราต้องการแสงสว่างเพื่อที่จะ เข้ามาดูในบ้านครับว่ามีตรงไหนที่เกิดปัญหาบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะนำเบรกเกอร์ทั้งหมดนะครับลง ทุกตัวนะครับ เพื่อที่จะทดสอบนะครับว่ามี วงจรไฟฟ้าวงจรไหนที่ โดนน้ำและเกิดความเสียหายบ้างนะครับ ก็ หลังจากที่เรานำเบรกเกอร์ย่อยลงทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เรายกเป็นเบรกเกอร์ main ขึ้น นะครับ แล้วก็ไล่ทำการทดสอบนะครับ ในการทดสอบนี้นะครับ ควรต้องไม่มีใครอยู่ที่ทางด้านล่าง และด้านบนที่ใกล้ปลั๊กไฟเลยนะครับ อาจจะมีไฟดูดได้นะครับ สิ่งที่เราทำการทดสอบก็คือจะต้องยกค่อยๆยกเบรกเกอร์ทีละ1ตัว นะครับ เพื่อที่จะดูว่า มีวงจร ไฟฟ้าวงจรไหนที่เกิดความเสียหายบ้างหรือเปล่า โอเค เบื้องต้นทุกวงจรนะครับ ปกติดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับฝ้าเพดานด้านล่างนะครับ มีการรั่วซึมเช่นกัน ผมจะ ต้องการไฟแสงสว่างเพื่อที่จะตรวจสอบแค่ชั้นบนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะนำไฟแสงสว่าง ชั้นล่างลงนะครับ แล้วก็วงจรทั้งหมดผมจะต้องนำลง ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันไว้นะครับว่า เผื่อว่ามีบริเวณไหนที่มีน้ำ รั่วซึมเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเกิดความเสียหายนะครับ ผมจะใช้แค่ไฟแสงสว่างชั้นบนนะครับ แล้วก็จะออนปั๊มดูนะครับว่า มีน้ำรั่วซึมที่เกิดขึ้นบริเวณไหนนะครับ ตอนนี้เปิดปั๊มแล้วนะครับ บริเวณห้องน้ำนะครับ บริเวณห้องน้ำ ในห้องน้ำรวมนะครับ ตอนนี้ท่านเจ้าของบ้านนำของออกมาไว้เก็บไว้ในบริเวณนี้นะครับ เพื่อหลบน้ำ นะครับ ไม่มีการรั่วซึมในห้องนี้นะครับ มาดูที่ห้องนอนใหญ่ นะครับ ห้องนอนใหญ่ พอเดินขึ้นมาก็จะได้ยินเสียงของน้ำรั่วซึม นะครับ ลักษณะนี้ นะครับ จุดที่รั่วซึมนะครับ จะอยู่ที่บริเวณสายชำระ นะครับ ของ โถสุขภัณฑ์นะครับ ผมจะปิดน้ำ นิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาดูแผลที่รั่วซึมกันนะครับ ผมใช้คำว่าแตกดีกว่านะครับ บริเวณนี้เป็นต้นเหตุนะครับ ที่ทำให้ เกิดน้ำรั่วซึม แล้วก็ น้ำค่อนข้างปริมาณเยอะมากๆนะครับทำให้ น้ำไหลลงท่อน้ำทิ้งไม่ทันนะครับ แล้วก็ในตัวเจ้าตัวฟลอร์เดนนะครับ ท่อน้ำทิ้งตัวนี้ นะครับ จะมีเป็นถ้วยดักกลิ่นอยู่ ถ้าเกิดว่า ฝาปิดสนิททั้งหมดนะครับ น้ำจะไหลลงได้ช้ากว่าปกติ จากการพูดคุยสอบถามท่านเจ้าของบ้านนะครับ ก็คือว่าห้องน้ำนี้นะครับไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ ก็ ไม่ได้มีการใช้งานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ อาจจะไม่ได้มีการดูแลกันก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งทำให้เกิด สายที่เป็นสายชำระนะครับ แตก แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เจ้าตัวพวกนี้นะครับ มีอายุการใช้งานของเขาทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราใช้งานเขาบ่อยๆนะครับ ก็เราอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาได้เลย แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยอาจจะ ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มีรอยแตกแบบนี้นะครับ ข้อแนะนำนะครับสำหรับห้องน้ำที่ ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ผมแนะนำให้ปิด stop valve ครับ stop valve คือเจ้าตัวนี้นะครับ ที่จะจ่ายน้ำเข้ามาที่ สายชำระจ่ายน้ำเข้ามาที่โถสุขภัณฑ์นะครับ ส่วนอ่างล้างมือนะครับ ก็จะเป็น stop valve บริเวณนี้ นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานเลยควรปิดเอาไว้นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัว stop valve นะครับ สามารถที่จะทนแรงดันได้มากกว่าสายหรือว่าท่อน้ำ ที่เป็นยางหรือเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกันนะครับ หลังจากที่ น้ำรั่วซึม อันดับแรกเลยแน่นอนก็คือเรื่องของพื้นนะครับ พื้นด้านบนนะครับ จะเป็นพื้นลามิเนต ตอนนี้สังเกตว่า เริ่มบวมแล้ว นะครับ ลักษณะแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวลงไปดูที่ด้านล่างต่อ ผมจะยังไม่เปิด ไฟทางด้านล่างนะครับ เพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้งานที่ไฟด้านล่าง แล้วก็อาจจะรอให้สายไฟทั้งหมดที่ถูกน้ำนะครับ แห้งสนิทก่อนถึงจะเปิดใช้งาน นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีร่องรอยของน้ำรั่วซึมแบบนี้ นะครับ อยู่เต็มพื้นที่ นะครับ ตรงนี้เป็น ถังน้ำนะครับ ที่ถูกรองน้ำเอาไว้นะครับ ดูว่ามีการรั่วซึมจากด้านบน นะครับ เหมือนผมได้ยินเสียงอีก
อันนั้นก็ใน ห้องน้ำอันนั้นไม่อันนั้นล้างจานเฉยๆไม่มี
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อันนี้คืออ่างล้างจานที่ยังปิดไม่สนิทไปปิดให้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว นะครับ อ๋อ ตัวนี้ปิดไม่สนิท ในส่วนโคมไฟนะครับ อันนี้หลุดมาเองเลยหรือเปล่าครับ
ตอนน้
เป็นโคมไฟที่หลุดลงมาเองนะครับ ก็คือบริเวณ
ำดันลงมา
หัวสกรูนะครับ จุดยึดพวกนี้นะครับ พอโดนยิบซ้ำแล้วก็ยิบซ้ำโดนน้ำเนี่ย ก็จะทำให้เปื่อยยุ่ยนะครับ แล้วก็หลุดลงมาได้ ลักษณะที่ น้ำรั่วซึม เป็นแบบนี้นะครับ
อันนี้ตอนแรกก็หลุดลงมาที่นาเอาลงออก
ครับ แบบนี้นะครับทั้งหมดเลย โอเคครับก็มาถึงข้อควรปฏิบัติหลังจากนี้แล้วกันนะครับก็คือว่า คืนนี้จำเป็นที่จะต้องนอนบ้านนี้อยู่นะครับก็คือว่า อาจจะ งดใช้ไฟฟ้านะครับบริเวณชั้นล่างทั้งหมดนะครับ ทั้งปลั๊กแล้วก็เจ้าตัวแสงสว่างนะครับแต่ชั้นบนนะครับสามารถที่จะใช้งานได้ปกตินะครับเนื่องจากว่า จากการที่ตรวจสอบครั้งที่แล้วของที่นี่นะครับก็คือว่าวงจรไฟฟ้าข้างล่างและข้างบนนะครับทั้งปลั๊กไฟและ แสงสว่างแยกกันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้งานด้านบนได้นะครับแต่ว่าอยากให้ปิดเบรกเกอร์ข้างล่างไว้ก่อน นะครับ ส่วนในเรื่องของปั๊มน้ำก็ใช้ได้เหมือนกันครับแค่ปิดห้องน้ำบริเวณห้องที่เป็นเกิดปัญหาเนาะ รั่วซึมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการซ่อมแซมนะครับนอกจากพื้นด้านบนละครับที่บวมครับก็อาจจะต้องเปลี่ยน บริเวณฝ้าเพดานด้านล่างนะครับพอสมควรเลยเช่นกัน กลับมาแล้วครับตรวจสอบงานเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การ service ลูกค้าเก่าของ Room Check Up นะครับ วันนี้เป็นการ service ลูกค้าที่ดึกที่สุดเท่าที่ผม เคยได้ดูแลลูกค้ามานะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไรครับแต่ก็ดีใจนะครับที่ได้เข้ามาช่วยลูกค้าในเวลาที่ ลูกค้าเดือดร้อนนะครับแล้วก็คับขันนะครับ สรุปนิดนึงนะครับว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างนะครับกับ การรั่วซึมครั้งนี้นะครับ ก็คือห้องน้ำที่เกิดปัญหานะครับเป็นห้องน้ำที่ลูกค้าไม่ได้ใช้งาน อาจจะบอกว่าไม่ได้ใช้งานเลยก็ไม่ได้มีอุปกรณ์บางอย่างอยู่แต่ก็ คิดว่าไม่ได้ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่ง การดูแลรักษาการสังเกตเห็นการรั่วซึมของเจ้าตัวสายชำระนะครับก็อาจจะไม่ได้เข้าไปดูนะครับแล้วก็ สายชำระไม่ได้ปิดเจ้าตัว stop valve นะครับที่อยู่ติดกับผนังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงดันของน้ำนะครับที่ปั๊มน้ำส่งมาเนี่ยก็จะดันเข้าไปอยู่ที่บริเวณท่อยางท่อพลาสติก อยู่ด้านในของ เจ้าตัวสายชำระตลอดเวลานะครับ ทีนี้นะครับความอ่อนแอของเจ้าตัวสายชำระเนี่ยมันมีเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานแล้วก็เสื่อมสภาพไปตามเวลานะครับบ้านหลังนี้นะครับประมาณ 4 ถึง 5 ปีละ นะครับ สายชำระตัวนี้ไม่เคยได้เปลี่ยนเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรงดันของน้ำมันก็จะดันอยู่อย่างนี้ตลอด พอวัสดุมันเกิดความเสื่อมสภาพขึ้นนะครับ มันก็เลยจะทำให้เจ้าตัวสายชำระเนี่ยแตกปริแตกออกมานะครับ เป็นสาเหตุ ที่ทำให้เกิดน้ำรั่วซึมนะครับ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้านะครับได้ปฏิบัติ ตอนที่เข้าบ้านครั้งแรกเลยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็คือ off breaker main ปิดเบรกเกอร์ main แล้วก็ตัดวงจรไฟฟ้าทั้งหมดในบ้านนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเพิ่มเติม นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือหลังจากที่ผมเข้ามาดูนะครับ ก็ สังเกตเห็นหลาย ๆ อย่างหนึ่งก็คือพื้นลามิเนตชำรุดนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มบวมแล้วนะครับ บริเวณรอยต่อ ในส่วนของฝ้าเพดานชั้นล่างนะครับ ก็เริ่มบวมเช่นกันนะครับ มีน้ำรั่วซึมเต็มพื้นที่เต็มบริเวณเลยนะครับ แล้วก็ไหลลงมาที่พื้นกระเบื้องแกรนิโต้ชั้น1นะครับ ก็เกิดความเสียหายเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์พอสมควรนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการ เช็ค นะครับ เจ้าตัววงจรไฟฟ้านะครับว่า มีน้ำ เข้าไปทำลายวงจรไฟฟ้าวงจรไหนอยู่บ้างนะครับ โดยการที่ ค่อยๆเปิดเบรกเกอร์นะครับ เป็นลูกย่อยของเบรกเกอร์แต่ละวงจรเนี่ย ทั้งหมดค่อยๆค่อยๆขยับขยับขึ้นทีละตัวนะครับ ข้อดีของบ้านนี้นะครับ อาจจะเรียกว่าข้อดีก็ไม่ได้ เรียกว่า ผู้ออกแบบผมให้เครดิตผู้ออกแบบดีกว่า ผู้ออกแบบออกแบบไว้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็คือว่า วงจรไฟฟ้า ทั้งหมด ผมใช้คำนี้เนาะวงจรไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ถูกแยกไว้ชัดเจน อย่างเช่น ไฟแสงสว่างชั้นบน ไฟแสงสว่างชั้นล่างนะครับ ปลั๊กไฟชั้นบน ปลั๊กไฟชั้นล่าง แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น ปั๊มน้ำนะครับ ทุกตัวแยกไว้หมดนะครับ ก็เป็น cost ของโครงการที่เพิ่มขึ้นก็คือว่าแยกวงจรเยอะ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดผลดีณวันนี้ก็คือ เราสามารถที่จะเลือกเปิดวงจรเฉพาะ ที่เราจะใช้งาน ได้ ส่วนวงจรที่มีปัญหาหรือคิดว่ามีปัญหาเราสามารถปิดวงจรนั้นได้
สรุปก็คือ ยังไม่มีน้ำเข้าไปทำลายวงจรไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ
แต่ว่านะครับผมจะเปิดวงจรที่ใช้งานเท่านั้นก็คือว่า ไฟแสงสว่างข้างบนนะครับแอร์ชั้นบนนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟชั้นบนนะครับ ซึ่ง 3 วงจรนี้นะครับไม่ถูกน้ำแน่นอนนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ เพื่อจะเปิดใช้งานให้กับลูกค้าได้ใช้งานก่อนนะครับสำหรับคืนนี้ก็จะได้มี ไฟใช้นะครับ แล้วก็ได้เปิดแอร์อยู่ได้นะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่ต้องซ่อมแซมก็คือแน่นอนครับเรื่องของ พื้นลามิเนตที่ ชำรุดตอนนี้เริ่มบวมแล้วนะครับบริเวณรอยต่อ นะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของฝ้าเพดานนะครับชั้นล่าง ฝ้าเพดานโถงชั้นล่างที่เริ่มบวมนะครับ เริ่มมีการบวมขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าฝ้าเพดานบริเวณนี้นะครับฉ่ำน้ำมากๆนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า เขาจะเริ่ม หลุดจากตัวหัวสกรูที่ยึดนะครับแล้วก็จะถล่มลงมานะครับก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้แก้ไขหรือว่าเปลี่ยนซ่อมแซมนะครับ ก็ ถ้าทำทั้งหมดเลยทั้งพื้นและฝ้าเลยก็คือจบนะครับแต่ว่าถ้าจะเลือกทำนะครับให้เลือกทำที่ฝ้าเพดานก่อนนะครับเพราะมีโอกาสที่จะถล่มลงมาค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่าฝ้าบริเวณนั้นนะครับแช่น้ำไว้พอสมควรแล้วนะครับเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับก็ให้เลือกทำที่บริเวณนั้นก่อน นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้ก็คือว่า เราสามารถที่จะป้องกันได้นะครับก็คือว่าถ้าห้องน้ำบริเวณไหนหรือว่า ก๊อกน้ำบริเวณไหนที่มีการต่อสายยางต่อสายชำระหรือว่าต่อข้อต่อทิ้งเอาไว้แล้วไม่ได้ใช้งานนะครับ ข้อแนะนำก็คือควรจะต้องปิดเจ้าตัว stop valve ปิดวาล์วที่จะส่งแรงดันน้ำเนี่ยเข้ามาที่เจ้าตัวสายยางหรือว่าท่อน้ำนั้นๆนะครับ เพื่อที่ จะป้องกันไม่ให้สายชำระหรือว่าท่อน้ำที่ต่อออกมาเนี่ย มันชำรุดเสียหายนะครับเพราะว่าเจ้าตัว stop valve นะครับ เขาเองเนี่ยสามารถทนแรงดันได้มากกว่าสายยางนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากฝากเอาไว้นะครับในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็น case study ที่ดีนะครับแล้วก็ Room Check Up ได้ดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่นะครับถึงแม้ว่าจะตรวจงานกันมามากกว่า 4-5 ปีแล้วนะครับ ผมเองก็ยังเต็มใจที่จะเข้ามาดูแลให้นะครับเพราะว่าเป็นห่วงจริงๆนะครับเห็นจากรูปที่ส่งมาแล้วนะครับ ผมไม่สามารถที่จะเพิกเฉยหรือว่าปล่อยให้ลูกค้าเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนั้นได้นะครับก็ อยากที่จะเข้ามาดูให้ครับไม่รู้ว่าจะซ่อมอะไรได้หรือแก้ไขอะไรได้หรือเปล่าตอนที่ขับรถมาผมเองก็ไม่มั่นใจ นะครับว่าผมจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่คิดว่า อยากที่จะประเมิน สภาพหน้างานให้ครับว่ายังสามารถที่จะพักผ่อนอยู่ได้หรือเปล่าในคืนนี้หรือว่าจะต้อง move ไปที่อื่นก่อนนะครับอาจจะเป็นเช่าโรงแรมเช่าที่ไหนสักที่หนึ่งเพื่อที่จะพักอาศัยก่อนนะครับแล้วก็กลับมาดูในช่วงกลางวันใหม่ก็คือ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีครับที่ น้ำที่มันรั่วซึมเนี่ย มันเกิดจากท่อน้ำที่มันแตกโดยที่เราหาจุดได้ไม่ยากนะครับ ก็คือเปลี่ยนเจ้าตัวสายชำระก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมดูทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่มีตรงไหนที่รั่วซึมเพิ่มเติม ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ก็ Room Check Up นะครับ พยายามดูแลลูกค้า ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่ามากๆ ผมก็ยังรู้สึกเป็นห่วงนะครับ ถ้าเกิดว่า มีงานตรงไหนที่อยากให้เข้าไปตรวจสอบ มีงานตรงไหนที่รู้สึกสงสัยส่งข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ก็ถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนแบบนี้เราไม่เพิกเฉยในการที่จะเข้าไปดูงานให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ Good night ครับผม บ๊ายบาย